สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว วันที่ ยี่สิบหก เดือน สิบ ปี หกแปด นะครับผม นะเมื่อวานนี้ผมให้หนึ่งนะ สามฮานอยผมให้หนึ่งผมเน้นพิเศษ แล้วก็ปกตินะ นะผมเน้นให้สองรอบนะ พิเศษกับปกติ ก็จะมาเป็นรอบแรกเลยเป็นพิเศษนะออกมาหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด รอบพิเศษเข้าเป็นตัวกัน นะ พิเศษหนึ่งเจ็ดนะเมื่อวานเนี่ย นอยเดียว แต่ก็ยังเป็นนอยที่ผมเน้นให้อยู่นะเป็นพิเศษนะ พิเศษกับปกติ แต่ว่าจะเข้าเป็นตัวกันนะ นะมาตามกันต่อนะครับ หวยฮานอยนะครับเด่นวันนี้ สามฮานอยวันนี้ผมให้สามแล้วกันนะ อ่ะขอให้มีสามมาแล้วกันเนาะก็จะมี สามหนึ่งสามห้าสามหก สาม แปด สามเก้า สาม สี่ ตัวกันนะครับสามเจ็ดแล้วก็สามสอง อ่ะขอให้มีสามมาแล้วกันนะวันนี้ ตัวนี้นะครับก็จะมี ตัวนี้นะครับก็จะมี สามห้าสามหกสามแปดแล้วก็สามเก้านะครับ รอบที่เน้นนะครับก็จะเป็น ก็จะเป็นปกติกับ วี ไอ พี แล้วกันนะ อ่ะเน้นให้สองรอบนะครับนะ ปกติกับ V หวยฮานอยนะครับ สูตรเม็ดเดียววันนี้ก็จบไปแล้ว ฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตาม ให้กันด้วยเนาะเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้โชคดีนะครับ สวัสดีครับ